การตั้งค่าอุปกรณ์เบื้องต้นสำหรับการใช้งานโปรแกรม ZOOM นะครับ เข้าไปที่โปรแกรม ZOOM นะครับ ไปที่มุมบนขวาจะเป็นรูปเฟืองนะครับ Setting เมื่อเข้ามาแล้วก็จะมีเมนูให้ตั้งค่าได้หลายอย่างนะครับ ทางซ้ายนะครับ เริ่มต้นจากลองดูที่ตั้งค่ากล้องของเราก่อนนะครับ เราสามารถจะเลือกได้ว่าอาจจะใช้กล้องตัวไหนนะครับ สามารถจะตั้งได้ว่าจะให้เป็นความละเอียดสูงหรือ HD นะครับ เพิ่มความละเอียดของกล้องเข้าไปนะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยภาพจะเป็นลักษณะเหมือนกับกระจกเงานะครับ ถ้าเราจะให้เป็นแบบเป็นภาพเหมือนไม่ก็เป็นกระจกเงาก็ได้นะครับ ก็คือเซตที่ Mirror นอกจากนี้สามารถจะปรับเพิ่มความเนียนของใบหน้าก็ได้นะครับ หรือว่ากรณีที่มีแสงน้อยนะครับ เราจะปรับให้มีการเพิ่มแสงนะครับ อาจจะเป็น auto หรือ manual นะครับ เพิ่มความสว่างของกล้องของเรานะครับ นอกจากนี้เราสามารถจะเพิ่มนะครับจำนวนที่จะแสดงให้เห็นในหน้าจอเรานะครับสำหรับผู้ร่วมประชุมนะครับเห็นพร้อมกันได้กี่คนอย่างเงี้ยครับ ที่ default ก็จะตั้งไว้ 25 คน เราสามารถจะเปลี่ยนเป็นให้เห็นทีเดียว 49 คน ที่ร่วมประชุมกันก็ได้นะครับ ต่อไปก็เป็นเกี่ยวกับระบบเสียงนะครับ Audio นะครับ เริ่มต้นจากลำโพงนะครับ สามารถจะเลือกได้ว่าจะใช้ลำโพงตัวไหน แล้วก็ทำการ test เสียงนะครับว่าลำโพงเป็นยังไงบ้าง ต่อไปก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับ เลือกไมโครโฟนว่าจะใช้ไมโครโฟนตัวไหนนะครับ กด test ไมค์แล้วลองพูดดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง
ฮัลโหล test test 1 2 3 ฮัลโหล test test 1 2 3
แล้วก็ลองฟังเสียงที่บันทึกได้นะครับ
ฮัลโหล test test 1 2 3 ฮัลโหล test test 1 2 3
ทีนี้ก็แสดงว่าระบบเสียงทั้งลำโพงและไมค์ของเราใช้การได้แล้วนะครับ ที่เมนู Background Filter คือเราสามารถจะเปลี่ยนภาพพื้นหลังของกล้องเราได้นะครับ หรือว่าจะใช้ฟิลเตอร์คือเหมือนเป็นลูกเล่นนะครับ ในการที่จะนำเสนอกล้องของเรานะครับ เพิ่มฟิลเตอร์ต่างๆนะครับ ก็เป็นลูกเล่นในการนำเสนอของเราได้นะครับ Recording คือ การบันทึกวิดีโอการประชุมของเรานะครับ เราสามารถจะเปลี่ยนที่ที่จะเซฟไฟล์บันทึกการประชุมเราได้นะครับ เช่นสมมุติว่าเราต้องการจะเปลี่ยนไปที่โฟลเดอร์วิดีโอที่อยู่ในไดรฟ์ E อย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็นต้น เมนู Accessibility คือการช่วยในการมองเห็นของเรานะครับ โดยการที่เราสามารถจะเพิ่มขนาดฟอนต์ของโปรแกรมได้นะครับ หรือว่าเราจะปรับตัวอักษรนะครับในการแชทของเรานะครับ ให้เป็นเพิ่มขึ้นใหญ่ขึ้นอาจจะเป็น 100% 120% อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ยังมีเมนูอื่นๆที่เราสามารถจะตั้งค่าได้อีกนะครับ หลายอย่างนะครับ เช่น คีย์บอร์ด shortcut อย่างนี้นะครับ แต่ว่าเราก็สามารถจะใช้ค่า default ของโปรแกรมนะครับ เพื่อใช้งานต่อไปได้เลยนะครับ